ถามกันมาเยอะพอสมควรนะครับทุกท่านครับ ว่าหงเป่าสือเนี่ยมันดกจริงหรือเปล่า เอาให้ดูกิ่งไปเรื่อยๆเนาะ เห็นไหมครับเนี่ยดอกทั้งนั้นเลยนะ นี่ฮะนี่ก็ดอกครับ นี่เห็นไหมดอก ดอก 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 นะครับ มา นี่เห็นไหม กำลังออกเลยเนี่ยดอกทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหมดอกครับ นี่ ขึ้นมานี่ นี่ฮะดอกครับ เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยนี่ดอกทั้งนั้นเลยเนี่ย นี่เห็นไหมครับ นี่ฮะ เนี่ย โอ้โห ดอกนู่นนู่นนู่นดูเห็นไหม หงเป่าสือนะครับ สังเกตง่ายๆดูใบเขาครับใบจะไม่เหมือนพันธุ์อื่นนะฮะใบเขาจะออกมนๆกลมๆแบบนี้เห็นไหม นี่ฮะกลมๆแบบนี้มนๆแบบนี้ นี่ กลางแสงเห็นเลยเห็นไหม ใบเขาจะไม่รี นี่เห็นไหมอุ้ยดก ไม่ดกยังไงดูสิดอกเต็มไปหมดเลย อยู่ที่ว่าเราจะปล่อยเขาไว้ ให้ติดลูกได้ขนาดไหนนะครับนู่นน่ะ ต้นนี้ใหญ่พอสมควรแล้วนะ นี่ปลูกได้ปีนึงแล้วนะ <laughs> เหลือต้นเดียวนี่แหละ นะครับ พอดีปลูกช่วงก่อนฝนนิดนึงแล้วปีนี้น้ำค่อนข้างเยอะ นะ พอแล้วเดี๋ยวค่อยขยายเอา เห็นแล้วว่าดกครับดกจริง เนี่ยดกทั้งเลยนี่นี่นี่อันนี้กำลังบาน นี่เห็นไหมเห็นชัดๆเลยเห็นไหม โอ้โห ถ้าให้ติดหมดทำไงเนี่ยนู่นน่ะดูสิ นู่นน่ะดอกทั้งนั้นเลย ตอนนี้ถ้าให้ติดหมดผมว่าไม่ไหวฮะ เอาไว้สัก1 2 3 4เอาไว้สัก20ลูกพอ10 ถึง 15 ถึง 20ลูกพอนะครับ กิ่งหนึ่งก็ประมาณ2ลูก นะให้ไว้กิ่งประมาณ2ลูกพอแล้วก็ในช่อเดียวให้ไว้แค่ลูกเดียวยังไม่ไว้คู่นะฮะ สงสารนะโอ้โหแต่ต้นใหญ่แล้ว ต้นเท่าแขนผมแล้วอายุปีนึงแล้วปล่อยได้จริงๆแล้ว แต่จริงๆเราเอาไว้นิดๆหน่อยๆพอ ที่เหลือเดี๋ยวผมจะโน้มทำกิ่ง นะครับ สวยงามฮะสวยงาม